นี่ก็ TikTok ผมนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย สาระความรู้และความบันเทิง เพียบเหมือนเดิม แอดกันเข้าไปได้เลยครับ
ดวงรายสัปดาห์นะครับในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม และสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวเมษคนเก่งนะครับต้องบอกว่า คงไม่ใช่เก่งอย่างเดียวหรอกครับน่าจะมีความเฮง นะครับเข้าไปผสมผสานกับดวงด้วย เหตุผลเพราะว่าดาวศุกร์นั้นยังคงอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน ดาวศุกร์ยังได้ราชาโชคแล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับที่มีบทบาทสำคัญเพราะว่าเป็นดาวที่ตีโกนถึงชาวลัคนาราศีเมษนั้น ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีในสัปดาห์หน้า แต่ก็มิวายนะครับก็มี2วันนะครับก็คือวันพุธวันพฤหัสนะครับ ที่จะจุกจิกยุ่งยากใจอยู่นะมันเหนื่อย2วันเนี่ยแล้วก็ยังมีคนมาคอยกวนตีนกวนหน้ากวนหลัง นะครับถ้าไม่ใช่ลูกน้องบริวารก็ไอ้เพื่อนฝูงเรานี่แหละนะครับ ลูกน้องบริวารหรือไอ้ผู้ร่วมงานเราเนี่ยแหละกวนซ้ายกวนขวาอยู่เนี่ยครับในช่วงวันพฤหัสศุกร์ วันพุธพฤหัส2วัน พอศุกร์เสาร์อาทิตย์ปั๊บทีนี้แม่งดีตลอดเลย ฉะนั้นชาวลัคนาราศี เมษนะครับต้องบอกว่าถ้าผมหักลบกลบหนี้แล้วคุณก็ยังมีความสำเร็จดีอยู่นั่นแหละ เป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของดวงดาวที่มันอุ้มสมให้ชะตาของคุณนั้น นะครับ1มีชื่อเสียงและ2ที่ชัดเจนที่สุดคือโชคดีเรื่องเงิน ชาวเมษโชคดีเรื่องเงิน นะหาเงินได้คล่องตัวงานมาจากหลายทิศหลายทาง แต่นะครับไอ้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินที่เป็นราชาโชคเนี่ยอันนี้คือดีประการที่1นะคุณทดดาวศุกร์ไว้ในใจก่อน <laughs> นะครับแล้วก็ แต่ว่าเรือนการเงินมีอังคารไปอยู่ด้วยไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นประแล้วก็เป็นราชาโชคอยู่กับมนุษย์อยู่ แต่ก็เป็นไปได้นะครับที่อาจจะมีลูกค้าเก่าๆหรือใครที่แม่งติดเงินเราอยู่ แล้วแม่งต้องเอามาคืนเราอย่างเงี้ย จากก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่มีวี่แววว่าจะเอาเงินมาคืนเราเลยจู่ๆก็อยากจะเอาเงินมาคืนเรา นะฮะหรือมันอาจจะมีอะไรไปดลใจมันก็ไม่รู้นะอาจจะกระถางธูปบ้านเตี่ยมันล้มลงมาก็ได้ <laughs> แม่งก็เลยนึกได้เฮ้ยไอ้ห่ากูติดตังใครอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ <laughs> นี่เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะ นะมีอาจจะมีคนเอาเงินมาคืนเราอ่ะหรือว่าลูกค้าที่ติดค้างเงินเราอยู่หรือใครที่เคยคุยกับเราเรื่องเงินเรื่องทองแล้วมันก็หายหัวไปเลยอาจจะเอากลับมาคืนเราได้เหมือนกันนะในสัปดาห์หน้านะโดยเฉพาะวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ จันทร์อังคารก็ยังดี จันทร์อังคารเนี่ยเป็น2วันที่ทำงานแบบเรื่อยๆชิวๆแม่งจะมาเหนื่อยเอาวันพุธพฤหัสแต่พอศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่โอ้โห top form เข้าที่เข้าทางเลย ส่วนเรื่องความรักนะชาวเมษนะครับต้องบอกว่าใครที่เคยคุยเคยติดต่อกันไว้แล้วห่างหายกันไปมีโอกาสจะติดต่อกลับมานะครับแล้วก็เป็นอะไรไปในทางที่ดีเพราะว่าดาวศุกร์มันได้ราชาโชคอาจจะนำโชคนำลาภมาให้เราก็ได้คือไม่เราก็เขาว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่อาจจะติดต่อกลับมาหากันนั่นแหละนะ ส่วนไอ้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคู่จะนำโชคมาให้แต่ชาวเมษมึงอย่าจิตตกมากเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยถึงเป็นราชาโชคก็อย่าไปดันเสือกดีใจจนเกินออกนอกหน้า <laughs> ดาวศุกร์แม่งเลงกับเสาด้วย เสากับศุกร์มันถูกกันที่ไหนล่ะนะฮะฉะนั้นพยายามอย่าเป็นคนจิตตกช่างคิดอะไรไปทางลบมากนะ ดวงมัน happy ดีอยู่แล้วล่ะนะ สีนำโชคควรจะใส่สีอะไรอ่ะให้โชคดีทั้งเรื่องเงินเรื่องความรักสีฟ้าน้ำแล้วก็น้ำเงินไงดีมากๆเลย มีอีกเรื่องนึงจะเตือน ไอ้วันพุธกับพฤหัส2วันนี้ที่ไม่ดีนี่คือไม่ดีจริงๆนะ ต้องระวังเพราะว่าดาวพุธเองก็เป็นเกษตรในเรือนอริศัตรูคู่แข่งขันมันก็มีกำลังเหมือนกัน นะพยายามอย่าไปปะทะคารมนะทำให้เราแม่งเหนื่อยจิต หงุดหงิดเปล่าๆเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแล้วกัน
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล